วันนี้เนี่ยเมืองหาดใหญ่ที่เผชิญกับภาวะวิกฤตโควิดเนี่ยร้านปิดป้ายปิดร้านปิดห้างปิดร้านขึ้นเต็มเมืองไปหมดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
หลายฝ่ายพยายามมองหาหนทางในการแก้ปัญหา
ครับ
มีโครงการหนึ่งที่หาดใหญ่ทำและเป็นเรื่องดีนะครับ
อืม
เรื่องการเขาเรียกว่า หาดใหญ่ไมซิตี้เรื่องนี้เรื่องดีนะครับเรื่องการเชื่อมโยงประชุมสัมมนา
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ
ในเมืองหาดใหญ่โรงแรม
ใช่ครับ
ท่าน พลตำรวจโทสาครสมมติได้เป็นนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เนี่ยไมซิตี้กับเมืองหาดใหญ่ดึง นักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศดึงการอบรมสัมมนาทางวิชาการจากทั่ว
ครับ ครับ
มาจัดที่หาดใหญ่ท่านจะไปเชื่อมกับเมืองรองอย่างไรไปเชื่อมกับบางกล่ำไปเชื่อมกับสทิงพระไปเชื่อมกับเมืองสงขลานอกจากเมืองหาดใหญ่ที่เดียวเนี่ยไม้มันจะเป็นไม้ชุมชนได้อย่างไรมันจะลงสู่ชุมชนได้อย่างไร
นี่เป็นคำถามที่ตรงใจผมมากนะครับ
ครับ
เพราะว่า <coughs> บ้านพี่เมืองเราเนี่ยหาดใหญ่ตอนนี้เหมือนเป็นเมืองพี่
ครับ
ของเมืองน้องๆท่าทองแอท่าข้ามน้ำน้อย
ครับ
พัทลุงตรัง นะครับแล้วอำเภอรอบนอกทั้งหลายทั้งหมดเนี่ย
ครับ
อำเภอรอบนอกเนี่ยเขามีศักยภาพมีวัตถุดิบ เพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรให้มาเสริมเติมแต่งเกื้อหนุนซึ่งกันและกันได้เพราะฉะนั้นเราจะเป็นเมืองพี่ที่คอยดูแลเมืองน้อง
ครับ
เราจะกำหนดแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาเช่นล่าสุดเนี่ย
ครับ
ผมได้คุยกับ เขาเริ่มทำไปแล้ว
อืม
เช่นทำแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมาร้านค้า ร้านสมมติร้านค้าในตลาดเกรนเวย์สมมุตินะ
ครับ ครับ ครับ
มีสามร้อยล้าน
อ่า
มีสินค้าอะไรบ้าง อ่าสมมุติว่ามีร้านต้องการ ผักคะน้า
ครับ
ร้านละสามกิโล
อ่า
สามร้อยล้านก็เกือบเกือบหนึ่งตันแล้วต่อวัน
ครับ
เขาสั่งทางแพลตฟอร์มนี้ครับเพราะเป็นหน้าที่ของเราที่จะต้องไปประสานกับ
อืม แหล่งผลิต
แหล่งผลิตทั้งหมดเพื่อส่งมาให้เราแล้วเราจะส่งให้ถึงชุมชน
หาชุมชน ครับ
เนี่ยชุมชนคุณบ้านคุณวิชาญบางกล่ำท่าข้ามน้ำน้อยสามารถส่งมาได้ผักปลอดสารพิษ
อืม ครับ
หรือ ผักที่มีคุณภาพคนก็ต้องการ